สวัสดีครับ ผมอุกฤษตันทสุธานนท์จาก Micro Research Technology นะครับ วันนี้จะแนะนำชุดอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการเรียนรู้และพัฒนา Microcontroller ในตระกูล MCS ห้าสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งตอนนี้ตัวที่กำลังโชว์อยู่เนี่ย ก็จะเป็นบอร์ดในรุ่น MCS-BASE หนึ่ง นะครับ เป็นชุดบอร์ดที่มี controller MCS ห้าสิบเอ็ด ในรุ่น สี่สิบ pin เนี่ยนะครับ ตัวนี้ที่เราติดตั้งอยู่นี้ก็จะเป็นเบอร์ เอ ที แปดเก้า เอส ห้าสอง นะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน สี่ พอร์ต พอร์ตละ แปด บิตนะครับ พอร์ต ศูนย์จนกระทั่งถึงพอร์ต สาม ภายในชุดบอร์ดเนี่ยก็จะมี I O ต่างๆ ซึ่งเราได้เตรียมไว้สำหรับการทดสอบพื้นฐานได้ด้วยตัวบอร์ดเองนะครับ ก็คือมีการต่อฮาร์ดแวร์ไว้ให้เราสามารถที่จะทดสอบได้ ตรงนี้เดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มเติมนะครับ ด้วยตัวชิปที่เป็น MCS ห้าสิบเอ็ด เนี่ยนะครับ บางเบอร์ก็สามารถดาวน์โหลดผ่านพอร์ตอนุกรมได้นะครับ ที่เป็น Serial Port นะก็จะได้สาย Serial ตรงนี้ไปด้วยนะครับ แต่สำหรับตัวชิป เอ ที แปดเก้า เอส ห้าสอง ตัวนี้นะครับจะต้องโปรแกรมผ่านอุปกรณ์ช่วยอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือตัว ไอ เอส พี Loader นะครับ ซึ่งจะเป็นชุดที่เราจะต่อผ่านพอร์ต ยู เอส บี จากคอมพิวเตอร์นะครับ ก็จะมีซอฟต์แวร์ที่มาคู่กันนะครับ จากนั้นก็จะเชื่อมต่อผ่านเข้าที่พอร์ต สิบ pin ที่นี่นะครับ เราก็จะใช้สายเคเบิลชุดนี้แล้วก็ต่อมายังชุดบอร์ดที่นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นตัวฮาร์ดแวร์ที่เราจะต้องต่อใช้งานนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวสาย ยู เอส บี จากนั้นก็เสียบ power และอีกข้างหนึ่งก็ไปต่อคอมพิวเตอร์ได้นั่นเอง นี่รายละเอียดตัวบอร์ดเนี่ยก็จะอธิบายให้ดูจากคู่มือนะครับ เพื่อความชัดเจนสำหรับบอร์ดในรุ่นนี้นะครับ มีอยู่ด้วยกันตอนสั่งซื้อเนี่ยมีอยู่ด้วยกันสอง สอง รหัสนะครับ จะเป็น MCS-BASE หนึ่ง base หนึ่ง ปกติ ซึ่งเป็นตัว Main Unit เนี่ยนะครับ กับอีก option หนึ่งก็จะมีรหัสขีด P ขึ้นมาก็คือมีเพิ่มส่วนที่เป็น Protoboard ทางด้านขวามือตรงนี้นะครับ พร้อมกับมี connector ทางด้านข้างสีดำๆเนี่ยนะครับใช้สำหรับการต่อทดลองร่วมกับบอร์ดขยายในรุ่น MX-Series ได้ ซึ่งเดี๋ยวจะได้โชว์ให้ดูในตอนท้ายนะครับ ตัวรายละเอียดอื่นๆ เรามาดูที่ตัวบอร์ดกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างในชุดนี้สำหรับชุดนี้ก็จะมี จุดต่อที่เป็น power supply นะครับก็ได้ สอง ลักษณะทั้งที่เป็น adapter หรือจะมาจากการต่อผ่านเข้าที่ขั้ว connector ที่นี่นะครับมีวงจร regulator ในตัวนะครับสามารถ ต่อขยายพวกเอา supply จาก วี ซี ซี V in ground ออกไปใช้งานในการทดลองได้นะครับ ตำแหน่งของพอร์ตก็จะถูกจัดเรียงออกมาในรูปของ มาตรฐานที่เป็น สิบ pin ของเรานะครับก็จะเป็น แปด บิตนะครับกรุ๊ปละ แปด บิต แปด บิตอย่างนี้นะครับซึ่งก็จะมี รูปลักษณะของตำแหน่งการจัดขาพอร์ตก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็คือขาหนึ่งเนี่ยก็จะเป็น บิตที่ศูนย์อย่างเช่นตัวนี้ก็คือ พี ศูนย์จุดศูนย์ ก็คือพอร์ตศูนย์บิตที่ศูนย์นะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง ก็พอร์ตศูนย์บิตที่หนึ่งก็ไล่กันไปจนกระทั่งถึงบิตที่เจ็ด ขาเก้าเป็น วี ซี ซี ขาสิบเป็น ground เป็นลักษณะอย่างนี้ครบทั้งสามพอร์ตด้วยกันนะครับ เมื่อสักครู่ให้ดูเรื่องของ ไอ เอส พี port ไปแล้วนะครับก็คือพอร์ตที่เราจะใช้ในการ ต่อกับชุด ไอ เอส พี Loader นะครับ ถัดมาทางด้านตรงนี้ก็จะเป็นตัว Serial ที ที แอล แล้วก็พอร์ตที่เป็น อาร์ เอส สองสามสอง นะครับตัวนี้ก็คือชุดที่เราจะใช้ในการสื่อสารกับ พอร์ตอนุกรมนะครับถ้าเป็น อาร์ เอส สองสามสอง ตัวนี้ก็จะผ่านตัว แม็ก สองสามสอง ที่จะปรับระดับแรงดันนะครับเป็น Level Shift ให้ได้อยู่ในระดับแรงดันของ อาร์ เอส สองสามสอง เราก็สามารถไปต่อกับอุปกรณ์ที่มีมาตรฐานเดียวกันที่เป็น สองสามสอง ได้นะครับกับอีกรูปแบบหนึ่งคือพอร์ตที่อยู่ทางด้านบนนะครับตัวนี้จะเป็น Serial ที ที แอล นะครับเป็นมี ที เอ็กซ์ อาร์ เอ็กซ์ เหมือนกันนะครับแต่ว่าระดับของสัญญาณหรือระดับแรงดันเนี่ยจะเป็น ห้า โวลต์นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เราก็จะ เป็นลักษณะของการเลือกต่อนะครับว่าเราจะใช้ ผ่านทางช่องทางไหนนะครับเนื่องจากมันเป็นขาสัญญาณเดียวกันนะครับตอนที่ส่งออกจาก controller ก็ออกขา ที เอ็กซ์ เนี่ยนะครับก็ไปทั้ง พอร์ตสองสองด้วยแล้วก็ก็ออกทางพอร์ตนี้ด้วยนะครับเพียงแต่ระดับมันเป็นระดับคนละสัญญาณกันเท่านั้นเอง เราจะใช้พวก Serial ที ที แอล อย่างเช่น การนำไปต่อกับพวกอุปกรณ์ อื่นๆนะครับอ่าอย่างยกตัวอย่างเช่นที่เป็น เอช ซี ศูนย์ ห้า เนี่ยครับที่เป็น Bluetooth Module ซึ่งทุกนี้ก็จะใช้การสื่อสารผ่าน Serial Port ที เอ็กซ์ อาร์ เอ็กซ์ เช่นเดียวกันเห็นไหมครับแต่ระดับ อของแรงดันที่จะใช้ได้ก็ สาม สามจะสามจนถึง สามจุดหก จนถึง หก โวลต์เนี่ยก็จะต่อเข้าที่ขั้วนี้นะครับก็จะมี วี ซี ซี ground นะครับ ที เอ็กซ์ อาร์ เอ็กซ์ เนี่ยเราก็จะยกตัวอย่างของการนำไปใช้งานของพอร์ตลักษณะนี้ได้นะครับ ที่เหลือก็จะเป็น แอล อี ดี นะครับ แอล อี ดี จะถูกต่อเข้าที่พอร์ตศูนย์นะครับ ของ อุปกรณ์ตัวนี้นะครับก็คือพอร์ตศูนย์ตรงนี้นะครับ ส่วนสวิตช์ก็จะมีตั้งแต่พอร์ต สองจุดศูนย์ นะครับ สองจุดหนึ่ง สามจุดสอง สามจุดสาม นะครับแล้วก็ส่วนที่เป็น DIP Switch ก็จะเป็น พอร์ตสองทั้งหมดนะครับโครงสร้าง วงจรนะครับเราก็ต้องดูที่ตัวฮาร์ดแวร์นั่นเองนะครับที่เป็นลักษณะของ Circuit Diagram เวลาเราจะ อธิบายถึงการทำงานใช่ไหมครับอย่างเช่นตัว แอล อี ดี เนี่ยนะครับตัวนี้ตัวขาแคโทดต่อลงกาวนะครับ Active ด้วยตรงนี้ด้วย Logic หนึ่งใช่ไหมครับแต่ด้วยตัวมันเอง ผ่านชิป ห้าสี่ศูนย์ นะครับตัวนี้เป็นอินเวอร์เตอร์นะครับเพราะฉะนั้น ตอนที่เราจะได้ ให้ แอล อี ดี ติดขึ้นมาเนี่ยตัวนี้จะเป็นแบบ Active Low นะครับก็คือขาทางด้าน Input ตรงนี้จะต้องเป็นศูนย์นะครับผ่าน Invert Converter Drive ตัวนี้นะครับ Inverter ที่จะ drive ออกมาก็จะแปลงตรงนี้ออกมาเป็น Logic หนึ่งใช่ไหมครับก็ผ่านไปอย่างตัว แอล อี ดี ลง ground ถึงจะติดสว่างขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นตอนเราดูวงจรเราก็จะรู้ได้ว่าโอเคตัวนี้ต้องทำงานแบบ Active Low นั่นเอง นะครับตัวอื่นก็เช่นเดียวกันนะครับในส่วนที่เป็นของ Switch ไม่ว่าจะเป็น Switch ที่เป็น Dip Switch นะครับที่ต่ออยู่กับพอร์ต สองทั้งหมดนะครับ สองจุดศูนย์ จนกระทั่งถึง สองจุดเจ็ด เนี่ยนะครับก็ทำงานในลักษณะของ Active Low เช่นเดียวกันอย่างที่เห็นได้ว่าตอนที่สวิตช์อยู่ในตำแหน่ง off ก็คือยังไม่มีการต่อ วงจรมาที่นี่มันก็จะ ขามันก็จะลอยอยู่แต่ว่าจริงๆมันไม่ได้ลอยนะครับมันมี pull up resistor อยู่นะครับเพราะฉะนั้นขาก็จะได้เป็น logic หนึ่งอยู่นะครับ ตอนที่ on ขึ้นมาก็จะถูกดึงลง ground ไปเพราะฉะนั้น input ก็จะเป็นลักษณะของ active low เช่นเดียวกัน เช่นเดียวกันกับตัว push button เนี่ยนะครับ ตัวนี้ก็ทำงานเช่นเดียวกันนะครับตอนที่ไม่กดเนี่ยก็จะยังไม่ได้ถูกต่อลงกาวพอเรากดปุ๊บ ตัวสวิตช์ก็จะต่อสัญญาณลงกาวตอนที่เราเขียนโปรแกรม detect การกดสวิตช์เราก็จะต้องตรวจสอบที่ระดับ logic low นั่นเองนะครับหรือ active low อันนี้ก็จะเป็นตัว ไดอะแกรมแล้วก็วงจรทั้งหมดนะครับที่จะมีอยู่ในชุด นะฮะ ทั้งหมดตรงนี้ที่เราก็จะใช้ในการดูรายละเอียดว่าเราจะต่อวงจรอย่างไรเวลาเราจะให้ชุดไหนทำงานอย่างไรก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ สำหรับในรุ่น MCS-BASE หนึ่ง ขีด P นะครับซึ่ง ก็จะมี option ในส่วนที่เป็น Protoboard เพิ่มเติมเข้ามาแล้วก็มี Support Connector สีดำๆที่เห็นนะครับทางด้านซ้ายและทางด้านขวาของ Protoboard เนี่ยนะครับซึ่งจริงๆแล้วมันก็คือ รุ่น base ปกติที่เพิ่ม component ตัวนี้เข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็น Protoboard กับตัว Connector จะช่วยให้เราสามารถใช้งานร่วมกับ ตัวบอร์ดเสริมต่างๆนะครับที่เป็นในรุ่นซีรีส์ เอ็ม เอ็กซ์ ซีรีส์ต่างๆนะครับอย่างเช่น เอ็ม เอ็กซ์ พี ซี เอฟ แปดห้าเจ็ดสี่ ก็จะเป็นชุดบอร์ดขยาย ไอ โอ นะครับมีสวิตช์ที่เป็น Input มี แอล อี ดี สำหรับการใช้งานเป็น Output Mode ได้นะครับวิธีการ ก็คือเราก็จะปลั๊กลงไปอย่างในรูปที่เราเห็นเนี่ยนะครับก็จะ ลงได้พอดีกับ Support Connector ทางด้านซ้ายและขวาเนี่ยนะครับจากนั้นเราก็จะเห็นว่ามี พิน ทางด้านซ้ายที่เห็นว่างอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือ pin ของ Signal ต่างๆ ที่เราจะใช้ต่อเข้ากับ I O ของ Controller เพื่อเขียนโปรแกรมในการควบคุมนั่นเองนะครับ นะซึ่งตำแหน่งที่เราจะเสียบอย่างสมมุติว่าตรงนี้ถ้าเราใส่ connector เข้าไปก็จะลง แบบนี้พอดีนะครับ แล้วก็จะมี พื้นที่ connector ที่อยู่ทางด้านซ้ายนี่นะครับ ที่จะเป็น ตำแหน่งของ I O ให้เรา สามารถไปลิงก์กับ controller ได้นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็น option ในส่วนของรุ่น P นะครับ